สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Sky Factory คลิปที่แล้วเราได้ทำอะไรครับ เราก็ได้สร้างกล่องนี้เนาะและเราก็ได้เริ่มหาหิน และ craft furnace แล้วก็ดินตรงนี้ของเราก็ได้หมักเรียบร้อยแล้วเนาะก็เก็บมันออกมา ก็ได้ 13 อันไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็สามารถเอามันไปทำเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราได้มีตัว furnace และกระจกแล้วเรามีน้ำแล้วเนาะและผมก็ plan ที่จะทำเป็นลาวาเนาะเลยก็เราล่อนดินก่อนเพราะเราจะได้เป็นหิน แล้วก็เอามันมาอัด สิ่งที่เราต้องการก็คือ crucible นะครับ ตัว crucible นี้ก็คือมันจะเป็นแบบเตาเผา เอามันมาเอาเผาหินให้ได้เป็นลาวาเนาะ เราต้องการสิ่งเรียกว่า porcelain clay เนาะ ซึ่งต้องการ clay กับ bone meal ซึ่งวิธีการหา bone meal คือไปฆ่า monster ก็ได้แต่วิธีที่ผมจะใช้คือล่อน dust นะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เยอะแต่ผมก็ยังไม่อยากสร้างฟาร์ม monster ตอนนี้นะ ก็ขุด cobblestone ไปสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็สวัสดีครับ นี่คือ mod ตัวเป็น mod Sky Factory เนาะก็กลับไปดูคลิปก่อนด้วยแล้วกันมีแค่คลิปเดียวเองเนาะที่ได้ลงเอาไว้ และเรานี้เรากำลังทุบหินอยู่นะครับ เราทุบหินเราก็จะได้เป็น gravel และเราเอาทุบ gravel เราก็ได้ sand และเราทุบ sand แล้วก็ได้ dust เนาะตอนเราได้ฝุ่น dust แล้วเราก็เอามันมาล่อน และเราได้ bone meal 8อันพอดีเลย อันนี้เป็นถ้าใครเข้ามาใหม่ก็เป็น mod เนาะเราเอา clay ของเราผสมกับ bone meal มา 7 อัน และเรา craft ถัง แต่จากที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เราใช้ก้อน clay craft ใช่ไหมมันยังแบบดิบอยู่อะเลยเราต้องเอามันไปเผาก่อน ส่วน bone meal นี้เราก็เก็บได้ และเราต้องการ เราจะทำเครื่องปั๊ม cobblestone เราก็ต้องการน้ำกับลาวาใช่ไหม และผม plan ที่จะ craft เป็น cobblestone generator แบบนี้ครับ มันต้องการน้ำกับลาวา เลยก็ อันนี้คือถัง crucible เดี๋ยวค่อยพูดเมื่อกี้เดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับ นี่คือถัง crucible นะครับ วิธีการใช้นะครับก็คือ เราต้องการ torch และเราเอา torch วาง แล้วเราเอา crucible ใส่ไว้ด้านบน คือมันจะเอาความร้อนจาก torch เนี่ย เอามันไปให้ crucible เนาะ และเราก็ต้องการ cobblestone ซึ่งแปลว่าเราต้องหมักต้นไม้เพิ่ม โอเค เดี๋ยวปลูกต้นไม้เพิ่มก่อนนะ ซึ่งนี้คือตัว crook เนาะ มันจะทำให้เราได้ sapling เยอะกว่าเดิม จะได้เราหมักก็ได้เยอะกว่าเดิมเนาะ ก็เอามันออกมาแบบนี้ แล้วก็ excavate การ excavate ก็คือแบบทุกอันหนึ่งแล้วอะไรอยู่ข้างๆมันก็จะไปหมด โอเค ทุบตรงนี้ เราก็ได้ sapling มา 37 อัน แล้วก็ปลูกต้นไม้ต่อ เราสามารถกดชิปรัวๆได้ในการ เร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ แต่มันมีแล้วเราก็ทุบ เราได้มา1 stack แล้วเราเอาไปหมักหน่อยแล้วกัน โอเค แล้วก็ แต่จากที่ทุกคนเห็นก็คือการ excavate แบบตัดต้นไม้ให้มันหายไปครั้งเดียวอ่ะ มันจะใช้หลอดอาหารเราเยอะหน่อยเนาะ โอเค ขวานพังแล้ว โอเค ก็แล้วก็มีแอปเปิลอยู่จากที่เราได้ในการปลูกต้นไม้เนาะ ก็เอามันมากินได้ ถังหมักนี้เราไม่ต้องใส่ sapling เราใส่ เป็น คนฉลาด เพิ่งนึกได้ ถังหมักนี้เราไม่ต้องใส่เป็น sapling นะครับ เราใส่เป็นใบไม้ก็ได้ แต่เราต้องการ shears ถูกไหม ซึ่งก็ search เลยอะ shears มันมี shears หลายอันมาก มี shears wooden shears ด้วย ก็โอเค เราได้หินแล้ว เราก็ต้องการ clay เนาะ clay ก็คือเอาฝุ่นอะใส่น้ำ แล้วก็ทุบแบบนี้เพื่อได้ฝุ่น ใส่เข้าไปในน้ำแล้วก็ได้ clay อ้าว clay หาย เราได้ clay มาใส่แบบนี้ และเราก็ได้ถังมาอีกอันแล้ว ส่วน เก็บขยะหน่อยนะ โอเค เราเหมือนที่บอกคือเราสามารถใช้ shears ได้ลอง craft shears ไม้ดู มาดูกัน แล้วเราปลูกเราก็แค่ต้องตัด ได้ใบไม้มาแค่ 38 อัน ก็น้อยอยู่นะ เพราะว่ามันพังง่ายมาก shears ไม้ เราลอง craft มาสัก อีกอันหนึ่ง คือมันก็ใช้ได้แต่ durability มันต่ำมากเลย แล้วก็เราไม่ได้แอปเปิลหรืออะไรแบบนั้นด้วย ซึ่ง เนี่ยมันก็ได้มาแค่นี้ ซึ่งเราก็ต้องการแอปเปิลเนาะในการกินเลยก็ ใช้ครุกแหละดีแล้ว คือมันก็อาจจะไม่ได้หมักได้เยอะขนาดนั้น แต่ก็ เราได้แบบอีกหลายอย่างมาด้วยอะ เราเติมถังหมักต่อ โอเค เสร็จแล้วเราก็ต้องทำ ขวานไม้ เพราะเมื่อกี้มันเพิ่งพัง แล้วก็เดี๋ยว Sky Factory มันจะมี mod ชื่อว่า Tinker's Construct ด้วย ซึ่ง mod ตัว Tinker's Construct เนี่ย มันจะ มันจะให้เราสามารถคราฟอุปกรณ์แบบได้หลายอย่าง เดี๋ยวค่อยโชว์ให้ดู เราต้องการลาวาก็คือเอาหินใส่เข้าไป แล้วมันก็จะละลายหิน จากที่ทุกคนเห็นด้านบนตรงเนี้ย คืออยากชี้เมาส์ไปแต่ชี้ไม่ได้ ด้านบนตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ก็คือมันมี อ้าว เมาส์ไม่ขึ้นอีก ไม่เป็นไร ด้านบนตรงเนี้ยมันมีเขียนอยู่ว่า cobblestone อ่ะ เดี๋ยวซูมเข้าไปแล้วกัน ซูมนะ คนตัดต่อ ผมนี่แหละตัดต่อเอง ก็มี cobblestone มันก็จะตกลงและมันจะมี liquid lava ก็คือจำนวนลาวา อันนี้มันก็มีบอกอุณหภูมิด้วยนะ เช่น อุณหภูมิของน้ำ 300 เคลวิน โอเค ก็แล้วก็รอลาวาละลายเนาะ มันก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย ส่วนเตาเผาตรงนี้เราก็น่าจะเอาออกหน่อยเนาะ เพราะว่ามันบังเตียงเรา และเราก็ได้ดินมาเพิ่มแล้ว แล้วก็เอาดินที่เราหมักเสร็จออกมาจากถังหมัก แล้วก็เอาดินไปร่อน เพราะตอนนี้เรายังต้องการ cobblestone อยู่ แต่ตอนเรามีเครื่องปั๊ม cobblestone ชีวิตเราจะง่ายมากเลย โอเค ขยะ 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 อัดเป็นก้อน อัดเป็นก้อน โอเค ก็ตอนนี้ cobblestone เราก็ละลายลงอยู่เนาะ ก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย เพราะเนี่ย จริงๆมันเร็วกว่านี้ได้นะ แต่นี่แค่ torch อะไฟมันเล็กมากเลย จากที่ทุกคนเห็นด้านบนตรงนั้นนะมันเขียนว่า rate แค่ 1x ก็คือมันจะใน 1 tick ไหมใช่ไหม น่าจะภายใน 1 ช่วงเวลาของมันอะสามารถละลาย cobblestone ได้แค่ 1 อัน แบบไม่ใช่ละลาย cobblestone ไง ละลาย cobblestone เป็น 1 หน่วยอะแล้วก็ถ้าเราใช้อะไรที่ร้อนกว่าเดิมมันก็จะเร็วกว่าเดิม หลายคนก็ถามอะอะไรร้อนกว่าเดิมบ้างอะแล้วก็เปิดมา JI แล้ว search ว่า crucible แล้วไปที่ crucible คลิกขวา ถ้าคลิกซ้ายก็คือเราทำอะไรกับมันได้บ้างอะบาง mod มันจะให้คลิกขวา mod นี้มันไม่ให้ แต่ก็เราสามารถใช้ไฟได้ สามารถใช้ลาวา แบบมันมีหลายอย่างเลยเนาะ อย่างเช่นสามารถใช้ Draco นี่ Awaken Draconium Block อันเนี้ยเร็วมากเลยคือแบบปลืดแล้วก็เสร็จ หรืออาจจะใช้ยูเรเนียมก็ได้ นี่ยูเรเนียมนี่ก็ดี เพราะมันไม่ได้หายากมากขนาดนั้น เลยเราก็ตัดต้นไม้ต่อเนาะโอเค ตอนนี้เหลือ cobblestone อีกแค่ 400 หน่วยแล้ว แล้วก็เติมถังหมักเราเพิ่มหน่อย จริงๆเราไม่ต้องเติมแล้วนะ เรามีทรัพยากรเพียงพอแล้ว เราแค่ต้องการให้ลาวามันละลายเสร็จ ซึ่งอาจจะใช้เวลานานหน่อยเลย ระหว่างเรารอลาวา ผมจะไปตัดต้นไม้นะ ก็งั้นเรา fast forward คลิปนะ เพราะว่าเสียเวลาโอเคครับทุกคนหลังจากตัดต้นไม้มาสักพักแล้วเนาะ ด้านบนมันเขียนว่าลาวา 1,000 แล้วก็คือ 1,000 milli bucket มันก็คล้ายๆมิลลิลิตรแหละ แล้วก็คลิกขวาเนาะ แล้วก็ได้ถังลาวา clay bucket แล้ว แต่จากที่ทุกคน <coughs> โทษ จากที่ทุกคนเห็นมันเป็นแค่ clay bucket แปลว่าถ้าเราวางลาวาถังมันจะแตก เลยก็เรา craft เครื่องปั่นไฟ ไม่ใช่เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั๊ม cobblestone เนาะ ก็เราเอาลาวามาข้างนึง น้ำมาฝั่งนึง เอากระจกที่เราเห็นด้านในใส่แบบนี้ เอาแป๊บนึง ผิดด้าน cobblestone generator ตูม จากที่ทุกคนเห็นก็คือถังลาวาของเราก็แตกแล้วเนาะ เลยเราครับถังมาอีกอันนึงแล้วกัน ไม่ได้ครับถัง ครับ furnace แล้วก็แปะไว้ตรงไหนดี ไม่มีพื้นที่ อ่ะ แปะไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้มันเผา clay ไป จากที่ทุกคนเห็นแล้วก็ได้ sapling มาเป็นจำนวนมากเลยเนาะ เลยก็ได้เวลา renovate เกาะเราเนาะก็craft เป็น crate มานิดหนึ่งเพื่อเก็บ cobblestone ของเรา แบบนี้แหละ ก็คือถ้าเราเอา cobblestone generator มา และใส่ crate ไว้ด้านบน cobblestone มันจะเข้า crate แต่มันจะช้าหน่อย แต่เราอัปเกรดได้ ไม่เป็นไร ก็แล้วก็อยากเคลียร์เกาะเนาะ เลยก็ทุบถังนี้ออกก่อน แล้วก็ทุบตะแกรงร่อน ก็คือเราจะแบบเคลียร์เกาะเราเลย แล้วตอนเรากลับมาก็คือเกาะเราจะ คืออยากให้เกาะสวยนะ ก็อันนี้ทุบได้ ทอชตรงนี้ โอเค เราได้ขุดไม้เป็นจำนวนมากเนาะจากเกาะเรา เราแค่ต้องเอา cobblestone จากตรงนี้มา แล้วก็ ค่อยๆต่อทางไปเนาะ นี่เกาะเราก็จะเริ่มไม่ใช่ไม้แล้วนะ เป็นหิน อุ้ยแล้วก็เราเอาขวานมาแล้วก็ทุบ crafting table ตกไม่เป็นไร เรามีไม้เยอะแล้ว แล้วเราสามารถเปลี่ยน crafting table เป็น crafting station ได้ ซึ่งข้อดีของ crafting station ก็คือมันจะแบบเชื่อมกับบล็อกอันอื่น เดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไร เดี๋ยวโชว์ให้ดู เอ๊ะ ทำไมเราคราฟขวานไม้ เรามีหินแล้วก็คราฟขวานหินได้เลย แล้วส่วนตรงนี้ที่เราอุดแบบนี้เราต้องทุบเป็นแต่ละบล็อกแบบนี้ เพราะว่ามันไม่ให้ excavate แต่ถ้าเหลือแค่ชั้นเดียวแล้วเรา excavate ได้ sap เอ้ยไม่ใช่ sapling slab นี้เราไม่ต้องการเนาะ เพราะว่าเรา โอเค ก็ค่อยๆทุบ ถ้ามันเป็นแบบ ถ้าเราเอา slab มาชนกันอะมันคล้ายๆเหมือน modern skyblock นะ แค่ คือ modern skyblock มันไม่ให้เลยอะแต่อันนี้มันทุบสองอันพร้อมกันไม่ได้ โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ เราทำเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ น้ำ infinity อันใหม่ของเรา ใส่น้ำและใส่น้ำ โอเค โอเค ก็คือมันก็จะเริ่มสนุกแล้วนะ เพราะเรามีเครื่องปั่น cobblestone แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ craft เครื่องปั๊ม cobblestone เพิ่มอีก แต่แปลว่าเราต้องการลาวาเพิ่มแล้วก็ใส่ลาวาไว้ก่อนเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา อ่ะ cobblestone หมด คือเครื่องนี้มันก็ปั่นช้าหน่อย แต่ถ้าเราเอาอัปเกรดเป็นเนี่ย search นะ cobble gen ถ้าเราใส่ iron รอบๆ มันก็จะเร็วกว่าเดิม ใส่ diamond ก็เร็วกว่าเดิม ใส่ blaze ก็เร็วกว่าเดิม แล้วใส่ emerald ก็คือขั้นเร็วสูงสุดเลย แต่ก็เรายังไม่ค่อยมี budget เนาะโอเค แล้วก็ใส่ string mesh เข้าไปเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เดี๋ยว mesh นี้เราสามารถอัปเกรดได้ด้วย ก็เราก็ขยายเกาะเรานิดนึง โอเค แล้วก็ขยายพอได้แล้วเนาะ ส่วนสิ่งแรกที่อยากทำเลยก็คือ อยากได้เหล็กเนาะ เพราะว่าถ้าเรามีเหล็กแล้วมันก็จะเปิดโอกาสไปได้อีกหลายอย่าง แต่ก็คลิปนี้เราก็มาได้ไกลแล้ว เราได้เครื่องปั่น cobblestone แล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องขยายเกาะอะไรแบบนี้เรา craft ครุกมาสัก 6 อันเลยแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 โอเค แล้วก็ตัด โอเค แล้วก็ได้ sapling มาอีก 2 stack เราได้ cobblestone มาเพิ่มแล้วจากเครื่องปั่นเรา แล้วก็ คลิปนี้น่าจะไม่ทันนะทำ Tinker's Construct โอเค ซึ่งหลายคนก็อาจจะถามว่า เฮ้ย อะไรคือ Tinker Construct เดี๋ยว เรารอ cobblestone มันปั่นหน่อย 15 แล้วก็รอ 16 cobblestone มันมาทุก 2 วินาทีนะ ก็ช้าอยู่ เรา craft hammer แบบ stone hammer ก่อน เรา craft stone hammer แล้วเราสามารถเอา hammer มาอัดกันแบบนี้ได้เป็น hammer แบบอัด และเราสามารถเอา cobblestone มาอัดกันแบบนี้ได้ นี่อะไรเนี่ย body part template อ๋อ ไอ้ mod ที่มันเป็นแบบชุดเกราะแบบที่มันแบบพิเศษอะไม่เป็นไร อ่ะ gravel ใช่ไหม แล้วก็เราเอา gravel มาเปลี่ยนเป็น flint แบบนี้ แล้วเราได้ flint 3 อันแล้ว เราลอง craft อุปกรณ์ Tinker Construct หน่อยเนาะ ก็อย่างแรกเลยก็คือ อ่ะ เรา craft blank pattern ก่อน แล้วก็ blank pattern ใส่ไม้โอ๊กได้เป็น stencil table ใส่ oak log ได้เป็น part builder และใส่โต๊ะ craft ก็ได้เป็น tool station อ่ะ เราได้โต๊ะมา 3 แบบแล้วเนาะ tool station stencil table part builder แล้วก็ปกติผมชอบสร้าง Pattern chest โอเค เดี๋ยวมาอธิบายกัน ก็อันนี้เหมือนแม่พิมพ์เนาะแบบตอนเราแบบจะ craft อะไรเราเอาแม่พิมพ์มาเนาะอุ้ยน้ำหกไม่เป็นไร แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอเช็ดน้ำก่อน เดี๋ยวกลับมา โอเคครับทุกคนไปเช็ดน้ำเสร็จแล้ว โอเค ก็อันนี้เป็นแม่พิมพ์เนาะ เราไปที่ stencil table อ่ะ สมมุติเราอยากได้ pickaxe เนาะ เราต้องการหัว pickaxe ตัวเชื่อมระหว่างหัว แล้วก็ stick นะ และเราต้องอ่านหนังสือที่ชื่อว่า material and you ตรงนี้ แต่ผมได้แบบจดจำมาแล้วเนาะ นี่คือตัว stick เนาะ ผมแนะนำให้เอา stick ทำมาจากไม้ก่อน ส่วนนี้คือตัว binding เนาะ ให้เอามาทำจาก flint ได้เลย และตัวหัว pickaxe ก็ทำจาก flint เหมือนกัน และเราไปที่ tool station เราเลือก pickaxe แล้วเราเอามันมาด้วยกัน แล้วเราก็จะได้ pickaxe flint ไม่ใช่ flint flint ซึ่งข้อดีของ pickaxe flint นี้ก็คือมันทุบเร็วกว่าเดิม แล้วก็เราสามารถอัปเกรดมันได้ แล้วเราก็จะได้แบบ EXP ด้วยแบบความเก่งในการใช้ pickaxe นี้ แล้วก็สมมุติในอนาคตเรามีหัวเหล็ก เราก็เปลี่ยนเป็นหัวเหล็กได้ ก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอ่ะระหว่างเราพูดแล้วก็ไปเช็ดน้ำที่น้ำหกก็ เราก็ได้ cobblestone มาเพิ่ม ก็ผมแผนที่จะขยายเกาะเราเป็นไซส์10ไม่ใช่ไซส์10ไซส์10แป๊บหนึ่งนะ31คูณ31เมื่อก่อนผมทำ51คูณ51แต่มันก็ใหญ่เกินไปหน่อยเนาะคือถามว่าจะทำ51คูณ51ได้ไหมก็ได้ แต่ก็คือเราจะสร้างเป็นแบบไม่ใช่เราจะไม่สร้างเป็นแผงใหญ่ แต่เราจะสร้างเป็นเกาะแต่ละเกาะให้ทำอะไรอะไรประมาณนั้น เราตัดต้นไม้หน่อยโอเคครับทุกคน เมื่อกี้ผมได้ไปตัดต่อคลิปคร่าวๆแล้วนะครับ จะได้รู้ว่าเหลือเวลาอีกประมาณเท่าไหร่เนาะ เพราะผมก็ไม่อยากให้คลิปผมมันยาวเกินไปหรือสั้นเกินไปเนาะ แล้วก็เราเอา pattern ของเราครับ แม่พิมพ์แบบเนี้ย แล้วก็ใส่เข้ามาใน pattern chest แบบนี้เนาะ แล้วก็เราก็ขยายเกาะเราแล้วเนาะ คือ goal ของผมก็คืออยากขยายให้มันเป็น นี่คือดินเริ่มแรกของเราใช่ไหม เราทุบมันออกมาก่อน อ่ะทำเป็นเสาแบบนี้ ก็คืออยากให้มันยาว 15คูณ10 15 15 15 15นี่ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ออกมาฝั่งนี้เนาะ ก็คือ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 อ่ะ ตรงนี้เราทำเป็นรั้ว แล้วก็ไปต่อ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 และเราก็มาฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 และเราก็มาฝั่งนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 โอเค และเราจะใช้อุปกรณ์พิเศษหน่อยเพื่อทำให้เราสามารถสร้างเกาะได้เร็วกว่าเดิมเนาะ ก็อุปกรณ์นั้นก็คือ กระทาก่อสร้างนั่นเอง ซึ่งกระทานี้มันก็ไม่ได้เสก cobblestone มานะ แต่มันจะดึง cobblestone จากตัวเรามา และจากที่ทุกคนเห็นมันมีกากบาทอยู่ที่พื้นแปลว่า monster เกิดได้ตอนเช้าเนาะเลยเรานอนก่อนดีกว่าเตียง อ่ะแป๊บนึงนะ เตียงอยู่นี่ เรานอนแล้วเราค่อยตื่นมาแล้วค่อยแปะ torch ดีกว่าเนาะ ก็เมื่อกี้ผมก็ได้เผาไม้ในนี้แล้วเนาะ โอเค แล้วก็ทำ torch แล้วก็แปะ แปะ แปะ แปะมาแบบนี้ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องแปะ torch อีกเยอะเนาะ ก็อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เอา torch มาอีกหน่อย โอเค ก็ <coughs> ในคลิปนี้เราก็ได้เครื่องปั๊ม cobblestone มาแล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ คือตามแผน โอเค เราทำอะไรต่อดี เราได้ทำ flint pickaxe นี้แล้วเนาะ เรามา อ่ะ ตรงนี้เราอะตรงนี้เสร็จแล้ว คืออยากได้เครื่องปั๊ม cobblestone เพิ่มเพราะมันช้าหน่อยเนาะ เลยก็ จากที่เหมือนรอบที่แล้วเนาะทำเครื่องปั๊ม cobblestone เราก็ต้องการทราย แล้วก็เอาทรายไปเผา แล้ว cobblestone มานิดนึงเนาะ สิ่งที่ดีสำหรับ crafting station ก็คือตอนเราเอาของมาแล้วตอนเราออกของมันยังอยู่ นะ ก็ กระจกเราได้แล้วใส่กระจกเข้าไป cobblestone generator อันที่2เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมอยากทำอีกอย่างหนึ่งด้วยเนาะ เราเอา gravel มา แล้วเราเอา gravel มาล่อน เราจะได้เหล็กมา นี่แบบเป็นแบบเศษเหล็กนะ เราเศษเหล็กมาอัดกัน เราจะได้เป็นก้อนเหล็ก แล้วเราเอาก้อนเหล็กมาเผา เราก็จะได้เหล็ก สิ่งที่ผมอยากทำก็คือผมอยากสร้างสิ่งที่เรียกว่า Colossal Chest เนาะ ก็คราฟมา 8 อันแบบนี้ เอาอันนึงผสมกับเหล็ก แล้วก็เอา cobblestone มาหน่อย อีก 3 อัน ให้มาใส่แบบนี้ โอเค Colossal Chest คือกล่องยักษ์ครับ ซึ่งผมอยากสร้างกล่องยักษ์เนาะ ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตกล่องเนาะ กล่อง chest ธรรมดา ไม่มี chest มันจะมีส่วนเหล็กตรงนี้ใช่ไหม เราก็ต้องการเหล็กในการ craft นะ แล้วก็เรา craft chest แป๊บหนึ่งนะ ไม่เอา เอา ทุบไม่ได้อีก ขวาน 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 จะหมดเวลาทำคลิปแล้ว โอเค cobblestone แบบนี้ แล้วนี่คือแบบผมได้ใส่รูเอาไว้เนาะ จะได้ cobblestone มันเข้าได้ แล้วก็เราก็ต้องการปิดแบบนี้แล้ว นี่ เราได้กล่องยักษ์แล้ว ซึ่ง cobblestone ก็จะส่งขึ้นมาแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเนาะ ผมก็ยังอยากสร้าง cobblestone generator เพิ่มเนาะ ใส่ไว้ด้านล่างนี้เลย <coughs> กล่องยักษ์นี้มันไปได้ถึงไซส์ 16 คูณ 16 เลยนะครับ ซึ่งก็อยากสร้างนะ แต่ถ้าเราสร้าง 16 คูณ 16 อะ แปลว่าเกาะเรามันจะเบี้ยว เพราะว่าเหมือน จะวาดรูปยังไงดี ก็คือเหมือน อ่ะ เข้าเพจแล้วกัน โอเคครับ เราได้ค่ะ <coughs> โอเคครับ เราได้เข้ามาในเพจแล้วนะครับ ก็วาด <coughs> นี่คือเกาะเราใช่ไหม ฝั่งเนี้ย 18 แล้วฝั่งเนี้ย 18 แล้วมันก็จะมีรั้วแบบนี้ ถูกไหม <coughs> อันนี้คือที่จะสร้างนะ แล้วตรงเนี้ย 16 ไม่ใช่สิ อันนี้ไม่ใช่ 18 เฮ้ย คิดเลขผิดละ ลบก่อน รู้ว่าคือ1ใช่ไหม แล้วเราจะมีจุดศูนย์กลาง ออกจากจุดศูนย์กลางเนี่ยคือ15และออกจากตรงเนี้ยคือ15ถ้าเราจะคราฟกล่อง16อ่ะเราก็จะได้15แบบนี้แต่ถ้าเราอยาก มันต้องเบี้ยวมาสักฝั่งอ่ะเลยก็ไม่สวยนะเลยก็ไม่ทำ อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ ก็ เราเผาลาวาต่อเนาะ แล้วก็ขยายกล่องเกาะนี่ไงได้ cobblestone มา เร็วขึ้นมากๆแล้ว แล้วก็ใช้ <coughs> ไม้กระทาของเราเนาะ สร้างต่อ <coughs> แล้วก็ คือ เวลาใกล้หมดละอยากให้กล่องเป็นสี่เหลี่ยมอยากให้เกาะเราเป็น สี่เหลี่ยมภายในคลิปนี้นะแต่ก็ น่าจะเป็นไปไม่ได้ ก็ต้อง เติมตรงนี้อีกนิดนึงหน่อย เดี๋ยว คืออยากทำนอกรอบไหมก็อยากนะแต่ก็ เดี๋ยว ค่อยทำคลิปหน้าแล้วกันแล้วก็ fast forward เนาะเพราะว่า ไม่อยากทำอะไรนอกรอบแล้วแบบไม่อัดเพราะว่าแบบ อยากอัดทุก process ที่เราเล่นน่ะนะ แล้วก็ คลิปนี้ก็น่าจะอะไรประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามชมเนาะแล้วก็เดี๋ยว เราไปเจอกันใหม่ใน episode 3เนาะตอนเราทำ เติมเราเกาะเสร็จแล้วก็ น่าจะทำให้เกาะเราสวยใส่กำแพงอะไรแบบนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อะไรประมาณนี้ครับบ๊ายบาย โอเคครับทุกคนกลับมากับ outro ห่วยๆของผมแล้วนะครับถ้าใครอยาก กด subscribe ช่องผมก็มาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็คลิปที่ YouTube แนะนำก็อยู่ตรงนี้เนาะแนะนำแล้วก็ต่อไปเนาะ อันนี้คือช่องเนาะก็สำหรับวันนี้ก็อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ได้ทำ cobblestone อะไรแบบนี้เนาะก็บ๊ายบาย